สวัสดีครับผมสวัสดีกับช่อง108งานอดิเรกนะครับผม งานอดิเรกของผมวันนี้ก็พาไปแล ขั้นตำส่วนปาล์มนะครับผมการปลูกปาล์ม ปลูกไปแล้วสิ่งที่ไม่ควร มันมีอะไรมั่งเดี๋ยวผมพาไปเลยตัวแปลงตัวอย่างนะครับผม ตามผมไปเลย ครั้งนี้นะผมพาไปแล้วว่าการทำสวนปาล์มปลูกปาล์มไปแล้ว เราไม่ควร ที่จะไม่มีเวลาให้นะครับผม เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวว่า ผมพาไปเลยกันเลยนะครับผม ไป คลิปนี้ก็ เร่งถึงว่าการทำ สวนปาล์มนะครับผมปลูกปาล์ม คนที่ปลูกไปแล้ว เราควรจัดการ เร่งจัดการตัวเอง ในการดูแลมาแลแปลง ปลูกบาง การทำสวนนี่ ง่ายว่า มันก็เรียกง่ายว่าทุกอย่างเราก็หวังผลใช่ไหมครับผม เพราะว่าสิ่งที่เราปลูก มันต้องได้ผล ผลคืออะไรผลสลายของปาล์มในอนาคตนะครับผมแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนั้น ว่างมันนี่เติบมัน เราควรดูแลได้มั้ง แต่อย่าลืมนะ ว่าเราต้องมีเวลาให้มันนะครับผม ไปแลกกันว่าแปลงตัวอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน แปลงนี้พอเริ่มปลูกเขาเพิ่งเริ่มปลูกครับ นี่เพิ่งเริ่มปลูกกันไม่นานครับ แต่ว่าเดี๋ยวแปลง อีกแปลงนะผมพาไปแลกแปลงตัวอย่างนี่ มาแล้วครับผม เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เนี่ย การที่ว่าไม่มีเวลาให้ ในการทำสวน ไม่มีเวลาให้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับนี่เลยไหมตอน เลย นี่ตอนเสียแล้วครับ เสียแล้วนี่อะไรล่ะนี่ มันเป็นกัน คือมันต้องเหมือนกับ แปลงข้างๆนู้นใช่ไหมครับ ถึงจะได้ผล นี่คือการ ปลูกการทำสวนเบื้องต้นนะครับผมสิ่งที่เห็นนั่นคือวัชพืชใช่ไหมครับผม นะ ตอนก็บิดๆงอๆที่ตอนมันนี่ตามนักที่เขา ให้กัดถุมให้กัดตุ่มนะครับผม นี่ ถ้าอยู่ในทุ่งเขาเริ่มกัดตั้งแต่นู้นครับ น้ำยาบจนเกินไปนั่นคือการเลือก ต้นปาล์มที่มาปลูกนี่แหละมันเป็นหญ้าเป็นนี่ครับ การไม่ติไม่มีเวลาการ เราไม่มี การจัดการ เดี๋ยวไปสัมผัส เจ้าของสวนกันว่าทำไมถึง เกิดแบบนี้ได้ ไม่มีเวลาขนาดนั้นเลยอ่ะ เขาทำอะไรกัน นี่ตอนนี้ก็ก้าวมา ดูแลแล้วปวาได้ครับ นู่ครับนู่กัด ตอนปาล์มตายไปไล่ตอนแรกเรื่องมา เริ่มปลูกเลยนะเริ่มจัดการแล้ว นะ ก็ต้องฉีดต้องอะไรกัน ตอนนี้มาอวด นี่ ตรงนี้7 ไร่ครับ เราต้องใจแรง แล้วก็ ลงทุนน้ำมันนั่นนะครับผม สิ่งที่เกิดตามมา แล้วก็อย่างไรแรงก็คือต้นปาล์มเรา ต้นปาล์มนี่เรียกว่านู่กินไปไล่ตอนเขาว่า นี่ก็ต้อง ซ้อมมันกลางแย่ลาว1 ปียังไม่กบดีที่ครับ นี่คุยกันไม่ได้ไร เติบมั่งไม่เติบมั่งกันเลยนะแม่ สิ่งที่เกิดขึ้น ผมปรับไปเลยตอน ที่นู้มันกินนะครับ การดูแลการถูกจัดการวัชพืชนี้เราไม่จำเป็นต้อง ดูแลกันทั้งหมดทั้งเพครับ เนี่ยไอ้ รอบโคนมานี่คือ จากโคนมา ให้มันห่างให้มันเตียนอยู่ตลอดนั่นคือระยะอยู่ประมาณ2 เมตร ถึงจะดีนะครับผม ถ้ายิงเตียนยิงดีครับนู่นมันจะ ไม่ห่านข้าวถ้าข้าวก็เรียกว่า มันก็ เราเห็นใช่ไหม มันแรกเกิดจากนู่ เดินเข้ากินวัว ขึ้นมาแล้วตอนนี้ เห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นนี่ เนี่ย เนี่ย นู่ก็เริ่มกินแล้วเนี่ยตายถูกครอบกันแบบนี้ นะ ที่เกิด เราก็ไม่ควรปล่อยถึงขนาดนี้เรา ต้องจัดการตัวเองจัดการเวลา ในการ ดูแลสิ่งที่เรา วางพ้นนะครับผม และตอนปั๊มก็เรื่องเกิดจากการ ขาดการดูแลครับผมได้ไงวะขาดการดูแล เติบมั่งไม่เติบมั่งเล่นไหมเคี่ยวมั่งเรื่องมั่ง ของส่วนนี้ เรื่องอะไรเต็มปากเลยว่าคือขาดการดูแลครับ นั่นควรจัดการตาราง ชีวิต ของเรากัน เดี๋ยวไปจำปาเจ้าของกันว่าทำไมถึง มันเป็นแบบนี้ หลังจากนี้ ควรทำไรต่อแต่วันนี้ก็ก้าวมา พัฒนาร่วนกันแล้ว ก็เรื่องต้องพร้อม เพราะว่า ต้องทำให้มันเตียนก่อน ถึงจะพร้อมได้ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องคอยพ้นกันแล้ว เลยรอกไปเป็น รอกเป็น เติบมั่งไม่เติบมั่งปุ๋ยไม่ได้ใช้ นี่ เฮ้ยมึงไม่ไหลวัดก้นไปก่อน ก็เดี๋ยวต้องมาช่วยกันแล้วนะว่าระดมพล หรือว่ามา ลงแก้ตัดหญ้ากันแล้ว เดี๋ยวติดตามกันนะผม สวัสดีครับผม สวัสดี ชาว108งานอดิเรกครับผม นี่กิจกรรมที่เราไปทำอะไรกัน ช่วงเวลาว่างจากการ เลี้ยงวัว ผมเอาเวลาไปทำอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวผมพาไปเลย สวัสดีครับผม กับช่อง 108งานอดิเรกนะครับผม